สำหรับการตัดต่อในแอป CapCut ถ้าเพื่อนๆพิมพ์ภาษาไทยที่เป็นคำว่าน้ำย้ำหรือที่เป็นสระมันซ้อนกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปแก้ไขแบบง่ายๆกันครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมอีกแล้วครับกับนายต่อยักษ์ในช่อง ABOUTBOY SANOM ครับ กลับมาพบกับเทคนิคการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut อีกเช่นเคยครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปแก้ปัญหาที่เพื่อนๆพิมพ์ภาษาไทยคำว่าน้ำคำว่าซ้ำคำว่าย้ำคำว่าคว่ำที่เป็นสระอำแล้วมีไม่เอกไม่โทอะไรประมาณนี้ครับมันซ้อนทับกันอยู่แล้วมันมองไม่เห็นจะทำให้การสื่อสารยากด้วยนะครับและในคลิปนี้ผมจะพาไปแก้ไขแบบง่ายๆซึ่งวิธีการแก้ไขจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปได้เลยครับ
ครับก่อนเพื่อนๆจะไปชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ABOUTBOY SANOM นะครับขอบคุณมากครับ
วิธีการแก้ไขแบบง่ายๆนะครับผมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆไปเปลี่ยนฟอนต์นะครับซึ่งฟอนต์หลายๆฟอนต์ก็อาจจะไม่ได้ทำให้มันแก้ปัญหาในจุดนี้ได้ผมก็ได้ลองหลายๆฟอนต์มาแล้วนะครับซึ่งผมก็พบกับฟอนต์หนึ่งนะครับชื่อฟอนต์ว่าอะไรเดี๋ยวไปดูในเว็บนี้เลยครับไปที่ Google Chrome จากนั้นไปพิมพ์คำว่า fo นะครับ nt dot com นะครับ ประมาณนี้เสร็จแล้วก็กดไปเลย ก็จะเป็นเว็บดาวน์โหลดฟอนต์นะครับที่หลายๆคนก็สามารถใช้งานได้นะครับเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าฟอนต์ตัวไหนที่สามารถแก้ไขในส่วนของปัญหานั้นได้ เพื่อนๆเห็นมุมนี้ไหมครับจะมีคำว่าเพิ่มประสิทธิภาพ Google เพื่อนๆแตะเข้าไป แล้วพิมพ์นะครับคำว่า M N ตัว M กับตัว N นะครับจากนั้นก็เลื่อนไปทางขวานิดนึงกดคำว่าค้นหานะครับ ฟอนต์ที่ขึ้นต้นด้วย M และ N นะครับสามารถแก้ไขปัญหาจุดนี้ได้นะครับในส่วนนี้เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยว่าอยากจะได้ฟอนต์ตัวไหนเอาไปสำหรับการใช้งานนะครับในส่วนนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกได้เลยนะครับว่าอยากได้ฟอนต์ไหนนะครับสามารถกดที่ถัดไปได้เรื่อยๆเลยนะครับมีให้เลือกเยอะมากกันเลยทีเดียวนะครับโอ้มีแต่แบบสวยๆเลยนะครับสมมุติว่าผมจะยกตัวอย่างนะครับเป็นฟอนต์ที่แบบง่ายที่สุดนะครับเป็นฟอนต์ทางการเพื่อนๆก็สามารถแตะเข้าไปที่ลิงก์นะครับด้านบนจากนั้นเขาก็จะมีตัวอย่างฟอนต์ให้เห็นนะครับว่าเออฟอนต์มันมีลักษณะแบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับจากนั้นเพื่อนๆก็ทำการดาวน์โหลดเลื่อนลงไปข้างล่างสุดนะครับสังเกตกรอบสีดำๆแบบนี้นะครับก็สามารถกดดาวน์โหลดไปได้เลยถ้ามีคำถามให้กดคุกกี้ตรงนี้นะครับก็ยอมรับไปได้เลยนะครับเพื่อทำการยอมรับคุกกี้นะครับอ่าแล้วก็กดดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะมีให้ขึ้นว่าดาวน์โหลดเพื่อนๆก็กดดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นเพื่อนๆก็ออกจากหน้าเว็บนี้ไปได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆกำลังดูคลิปนี้อยู่ใช้ iPhone นะครับสำหรับระบบปฏิบัติการ iOS ก็สามารถทำพร้อมกับผมได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าใช้ Android ไปดูที่คลิปนี้ตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกันนั่นเองครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPhone นะครับหรือระบบปฏิบัติการ iOS นะครับก็ไปที่แอปไฟล์ จากนั้นให้เลือกไปที่ My iPhone นะครับ หรือว่ามือถือของฉันนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราใช้ Google Chrome ก็ใช้ไปที่ Google Chrome เลยนะครับ อันแรกเลยนะครับ จะเป็นอันล่าสุดเลย ผมได้ทำการดาวน์โหลดมา ของ iPhone จะง่ายนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆแตะไปหนึ่งครั้ง เขาก็จะแตกไฟล์นะครับ มาใส่เป็นโฟลเดอร์นะครับ ในโฟลเดอร์ก็จะมีแยกย่อยนะครับ มีหลากหลายรูปแบบ มีทั้งแบบเอียงแบบหนาแบบอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็แตกไฟล์จนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้เพื่อนๆไปเปิดแอป CapCut นะครับ วิธีการนำเข้าฟอนต์นะครับ เพื่อนๆไปแตะที่ข้อความ จากนั้นก็ไปตรงที่ข้อความที่เพื่อนๆพิมพ์อยู่เลยนะครับ เสร็จแล้วกดที่คำว่า Style แล้วก็ไปที่คำว่าฟอนต์นะครับ ตรงนี้จะมีซ้ายสุดจะมีคำว่าเพิ่มฟอนต์อยู่ กดที่เครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นเราก็กด back back ไปนะครับ ไปที่ My iPhone นะครับ หรือว่า iPhone ของฉัน แล้วก็ไปที่ Google Chrome นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีโฟลเดอร์ที่แตกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าอยากได้แบบไหน ผมก็จะแนะนำเป็นตัวที่เป็นตัวธรรมดานะครับ ไม่มีห้อยแบบว่าเป็น Italic นะครับ Light หรือว่า Bold อะไรพวกนั้นนะครับ เลือกเป็นแบบธรรมดาก่อนเนาะ อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ สังเกตว่าฟอนต์ที่เราพิมพ์ไปนะครับ เขาก็จะปรับเปลี่ยนให้ทันทีเนาะ ก็จะเป็นลักษณะที่มันไม่ซ้อนทับกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือฟอนต์แบบตัวอย่างที่หนึ่ง หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเพิ่มฟอนต์อีกเพื่อนๆก็สามารถไปดาวน์โหลดได้อีกนะครับ ก็เข้าไปที่ Google Chrome เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็มาที่มุมบนขวาตรงนี้นะครับ พิมพ์คำว่า M กับ N แล้วเลื่อนไปทางขวาหาคำว่าค้นหานะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกฟอนต์ตัวอื่นนะครับ สมมุติผมจะเลือกเป็นไก่ย่างแล้วกันนะครับ ตอนนี้หิวเหลือเกิน <laughs> เสร็จแล้วก็เลื่อนไปด้านล่างสุดนะครับ ที่เป็นสีดำๆตรงนี้พร้อมกับคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดไปเลย ตอนนี้ก็ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ไปที่แอปไฟล์ กดกลับนะครับ อันนี้นะครับจะเป็น mn. ไก่ย่างเนาะ ก็กดเข้าไป เขาก็จะแตกโฟลเดอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเพื่อนๆก็ไปที่ CapCut เหมือนเดิม ไปตรงที่เครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็กดกลับมาที่ Google Chrome จะมีโฟลเดอร์ไก่ย่างอยู่นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นไก่ย่างธรรมดาเลย ปุ๊บ อ่า ก็จะมีแบบ อ่า สังเกตว่าชื่อฟอนต์นะครับ จะเป็น เอ็ม เอ็น นะครับ เอ็ม เอ็น แบบนี้นะครับ ฟอนต์ตัวนี้ก็เอามาแก้ไขในส่วนของสระที่มันทับกันนั่นเองครับ ลองดูนะครับว่าเพื่อนๆชอบฟอนต์ตัวไหนที่เหมาะกับเพื่อนๆเหมาะกับงานเพื่อนๆก็ลองใช้ไปดูนะครับ หาง่ายๆพิมพ์คำว่า เอ็ม เอ็น แล้วก็ดาวน์โหลดไปได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการแก้ไขให้ข้อความที่เราพิมพ์พวกคำว่าน้ำย้ำซ้ำนะครับ ที่เป็นสระอำแล้วมีไม้เอกไม้โทด้านบนนะครับ ให้มันไม่ซ้อนทับกัน เพื่อนๆชอบฟอนต์ตัวไหนในหมวดหมู่ของ เอ็ม เอ็น ลองคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ เผื่อผมจะเอาไปใช้ด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกับผมได้เสมอครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดเกี่ยวกับการตัดต่อง่ายๆด้วย CapCut แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่อง ABOUTBOY SANOM ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดทุกการแจ้งเตือนของ YouTube นั่นเองนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย มีคลิปแนะนำให้เพื่อนๆกดดูได้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ